ไม่มีคำว่าแพ้หากเราได้เริ่มต้น ไม่มีคำว่าจนหากเราได้ค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นหนึ่งหากยังต้องพึ่งพา ไม่มีคำว่าดีกว่าหากว่าเราไม่ตั้งใจ บทหนึ่งของความมหัศจรรย์แห่งความสำเร็จในผู้นำระดับ Diamond Director
จากบุคคลที่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติ ทำหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่ลูกศิษย์มากมาย ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทในหน้าที่ราชการ ทำให้อาจารย์เสริมปัทมะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ได้รับตำแหน่งอาจารย์3ระดับ 8 คนแรกของอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ จากความทุ่มเทที่สอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม อาจารย์เสริมยังมีธุรกิจฟาร์มไก่กว่า 20,000 ตัว ทำให้อาจารย์เป็นที่ยอมรับในทุกๆสังคม จนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์เสริมได้พบกับนักธุรกิจนูไลฟ์ คือคุณรัฐนพรัตน์ศรีโพล ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีและธุรกิจที่มั่นคงของนูไลฟ์
เสริมปัทมะครับ อาชีพเดิมก็คือรับราชการครู ณ ปัจจุบันนี้ก็ เต็มรูปแบบคือนูไร ศรีสะเกษครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ขอ
เป็นนางสาวซะแล้ว
อยากเป็น <laughs> เต็มที่นะคะ นางสมหมายค่ะ ปัทมะค่ะ รับราชการครูตื่นเต้นค่ะได้เป็นนักธุรกิจกับเขา เป็นข้าราชการครูนะคะตำแหน่ง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะ รักอาชีพครูมากแต่ก็รักไม่แพ้นูไลฟ์ค่ะจะพยายามทำนูไลฟ์ให้ดีที่สุดเป้าหมายในชีวิตก็คือพิชิตตำแหน่ง Super Rainbow ภายในปี 54 นี้ให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณนางสาวสมหมายด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> นางสมหมายค่ะ
<laughs> เรียกว่า
น่ารักแบบนี้แหละค่ะจึงได้รางวัลดีๆไป
ความสดใส